True Move S 3 วันนี้ส่งเสียงมาแล้วมากันใหม่แล้วคุณกันคุณทองทองคุณเจี๊ยบ True Move S 3G Plus หมายเลขก่อน
เบอร์หนึ่งเลยครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่ง
เป็น
เย้ สู้เขาสู้เขา
เลย
อันดับ4เป็นไงนี่ตอบอันดับ4
เฮ้ยเป๊ะมากนะเป๊ะมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
และ หนูตอบอันดับ4ของโลกกรุงเทพ
ระหว่างคุยกันน่ะเหรอ
ใช่ระหว่างที่คุยแล้วน้องมีความรู้สึกว่าน้องเคยฟังด้วยว่าตอนว่ารถติด10อันดับแรกของโลกเนี่ยคืออะไร
เอาแล้ว
หนูคิดว่าหนูตอบถูกหมด
ดีแล้ว
ทำไมผมไม่เลือกได้พี่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอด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 อ่ะกรุงเทพไปแล้วครับ ไอ้บุมไบ
อันดับหนึ่ง
แม่
พี่ธงบอกอันดับหนึ่งแล้ว
พี่ธงบอกอันดับหนึ่งเขาเริ่มมั่นใจแล้ว
หนึ่ง
เคยไปเหรอ
หนูเคยผ่าน
ดูคันต่อไปนะครับแจ็คพอตแตกไปแล้ว6คันคันที่7ใครจะได้ไปมาเลย
มาต่อเนื่องความสนุกกันต่อที่ทีมนี้เลยค่ะรับรองว่าอีกไม่กี่อึดใจคุณกันเดอะสตาร์จะมาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวช่วยทีมนี้พิชิตแจ็คพอตของเราแน่นอนโดยคุณสุกี้สุกัญญาพาผองเพื่อนมาเป็นผู้ช่วยครบทีมทั้งคุณเอ็มคุณแอและคุณตีค่ะทีมนี้จะใช่ทีมผู้พิชิตพรีอุสคันที่7ของเราหรือเปล่าแล้วคุณกันเดอะสตาร์จะช่วยทีมนี้วิเคราะห์ยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เลือกเลยครับ True Move S 3G Plus 1 2 3
เอาหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งออกมาเป็น คุณตาย แล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โห
พลาดแล้วครับพลาดแล้ว
โอเค
ขอควงหน่อยนะ
โอ้ได้ได้
มาคุณสุกี้ทางโน้นกันฝั่งนี้
ครับผม
คว้าไปให้ได้ คุณสุกี้ชื่อสุกัญญา
ค่ะ
นามสกุล
พงสาย
พงอะไรนะ
พงฉายค่ะ
พงฉาย
ค่ะ
คุณการชื่อจริงว่า
Napat อินใจเอื้อครับ
ทุกคนก็มีชื่อนามสกุลกี่พยางค์กี่พยางค์ก็ว่ากันไป ใครมีนามสกุลพยางค์เดียวครับ นามสกุลจริงตามบัตรประชาชนเลยครับ1ทาทายัง 2เจสันยัง แมทธิวดีนเราพูดถึงนามสกุลพยางค์เดียวเลยนะครับ4ครับซาร่าเล็กซ์แอนนาริส เพชรมา แอนนี่บรูคบดินจุก มันทำไมสั้นจัง
นั่นสิครับ
นะใครมีนามสกุลพยางค์เดียวครับไม่ใช่อย่าเลือก
ค่ะ
คุณสุกี้คุยกับคุณกันไปเลย ดังๆเชิญครับ
บดินทร์ดุกเนี่ย คนอะไรนามสกุลดุก ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คนอะไรนามสกุลดุ๊ก ผมว่าตัดทิ้งเลยโดดินดุ๊กเนี่ย เขาผมว่าเป็นฉายามากกว่าที่แบบหลายๆคนอาจจะเรียกเฮ้ย
อาจจะเป็นชื่อเล่น แล้วก็มาอยู่ข้างหลังชื่อ
ใช่ครับ
ชื่อจริง แอนนี่บุ๊กอาจจะเป็นชื่อในวงการ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้บุ๊กไม่ใช่เพชรมา
เพชรมา
พี่เพชรครับพี่เพชรจากการที่พี่เพชรเป็นกรรมการตัดสิน
อ๋อใช่เดอะสตาร์ มาอาจจะเป็นนามสกุลลูกครึ่งพี่เพชรใช่ลูกครึ่งไหม
ลองดูนะลองดูก่อนไหมคุณสุกี้
ทาทายัง
ทาทายัง
ยังไม่ใช่
แมทธิวดีน
แมทธิวดีนครับ
แมทธิวดีน
แมทธิวดีน2ละ
ซาร่าเล็กครับ
ซาร่าเล็ก
ซาร่าเล็กซ์นะฮะเป็น3ละ
แอนนาลิส
แอนนาลิสเอาไหมเป็น4ละ
พี่เพชร
ว่าอะไร
อันนี้ยกให้น้องกัน
มาร์คครับ
มาร์คนะเพชรมานะครับคุณเพชรมาเป็น5แล้วครับเป็น5นะฮะ
อ่ะ
พอแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือการประเมินนะท่านผู้ชมมาดูนะฮะราชรถมาเกยนี่นะมาร์คเหลืองๆเล็กๆเนี่ยก็คือว่าตรองใจเราก่อนครั้งที่1ในรถนะคุยกันนะคุณสุกี้
ค่ะ
พร้อมนะฮะพร้อม ไป
ดูนะคนที่ใช่นะคือทาทายัง
มา
แอนนาลิสแอนนี่บุ๊กแล้วก็ซาร่าเล็กบดินดุกไม่ใช่แล้วแมทธิวดีนไม่ใช่
พี่เพชรมานี่ก็ไม่น่าจะใช่นะ
เจสันยังไม่ใช่
เจสันยังไม่ใช่ พี่เพชรเนี่ยสุดตัดสินใจแล้วกันนะว่าจะเอาหรือไม่เอา
แมทธิวดีนไม่ใช่เหรอ
ถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่แมทธิวดีนไม่ใช่บดินดุกก็ไม่ใช่
บดินดุกไม่ใช่
เจสันยังก็ไม่ใช่
แอนนี่บุ๊กอ่ะแอนนี่
ชัวร์
บุ๊กชัวร์
แอนนี่บุ๊กชัวร์
ที่ชัวร์
โอเคหมดเวลาแต่ที่บอกมานะเขามีแอนนี่บรูคเพิ่มขึ้นมา
แต่ผมเชื่อแอนนี่บุ๊กนะครับ
แอนนี่บุ๊ก
เอาเลย เอาเลย
พร้อมไหมคุณสุกี้พร้อมนะผู้ที่มีนามสกุลพยางค์เดียวนะครับจะเป็นใครครับหนึ่งเลือกเลยครับกดเลยครับ
ทาทายัง
ทาทายังได้หนึ่งแล้วนะฮะมีไหมครับสองไปเลยครับ
แมทธิวดีน
แมทธิวดีนจะได้รู้ว่าอ๋อนี่ลังเลอยู่แต่ตกลงเลือกนะฮะ
ไม่ใช่แมทธิวดีนไม่ใช่เอามาในรถบอกไม่ใช่
เอาไม่เอา
ในรถบอกไม่ใช่
ในรถตะโกนในตลาดตกลงแมทธิวดีนเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ซาร่าเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ซาร่าเล็กซ์นะครับเป็น2เองนะฮะ
แอนนาลิสแอนนาลิส
แอนนาลิส
เป็นแอนนาลิสมา3แล้วครับ
พี่เพชร
อันนี้บุ๊กก่อน
อันนี้บุ๊ก
เป็น4แล้วเป็น4แล้วในรถนี่บอกไม่ยอมเลยเสียงแข็งเลย
พี่เพชรมาครับ
มาแล้วก็เลือกไปเลย
มาแล้วก็เลือกเลย
พี่เพชรมาแล้วก็เลือกเลยครับ
อ๋อพี่เพชรมา
พี่ก่อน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 
ลังเลใครจะกดดี
โอเคค่ะ
โอเค
ครับผม
ค่ะ
ยืนยันกดเลยครับ
ยืนยันคำตอบค่ะ
คือลังเลคุณเพชรมาสุดๆนะฮะตอนแรกจะเลือกแล้วสุดท้ายเป็นไม่เลือกจะวินาทีสุดท้ายบอกขอเลือกนะครับแม่คุณเพชรมานี่ทำให้สองท่านนี่ปั่นป่วนมากนะฮะ
ครับ
เอาละครับ เฉลยครับออกมาทั้งหมด5แถบทองทาทายัง
ถูก
ยังนี่คือเราพยางค์เดียวแล้วเนี่ยถูกเลยเหรอมั่นใจเลยเหรอมากันเลยเสียงมากันใหญ่เลยถูกแน่นอนในรถ
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูก
ถูกต้องนะครับ โอ้
สุดยอด
ทายังนะอมิตามารียังนะ ได้นะ
แค่คำตอบแรกก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย8 ครั้ง
เหนื่อย8 ครั้งก็ยอม
ยอมต้องยอม
เพื่อแลกกับ
พริวส์ต่อไปซาร่าเล็ก เสียงอะไรในรถซาร่าเล็กต่อนะครับต่อนะครับต่อนะครับ ถูกต้องนะครับ
พี่ครับผมว่าพี่ต้องพาผมไปเที่ยวแหละเพราะว่าพี่รถได้รถ
ไปเลยไปเลย
เอาเลยไม่ได้เขาทำมาแจกคุณซาร่าเล็กนี่ลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ
ค่ะ
โอเคนี่ช่วยแล้วนะมาเพชรมาเลย
เอาเลย เอาไปรีบเฉลยเลยค่ะ
ทำไมรีบเฉลยจัง
ทำไมรีบเฉลยนะครับ
เอ๊ะทำไมรีบเฉลยจัง มา เพชรมาเลย
เอาไปรีบเฉลยเลยค่ะ
เพชรมา ในรถ จะเรียกบอกไม่เอาแล้วแต่สุกี้สุกี้ไม่เอาแล้วแต่กันบอกไม่เอาแล้วแต่กลับมาเป็นเอา
ครับ
โอ้ยมาต่อนะครับ ถูกต้องนะครับ จะไม่เอาแล้วอ่ะ
พี่เพชรครับผมขอโทษครับพี่เพชร
พี่เพชรครับพี่เพชรอุตส่าห์เลือกผมมาผมจะไม่รู้ว่าพี่คุณแค่มาแค่นั้นเอง โอ้
ขอบคุณพี่แฟรงค์นะครับที่เรียกแค่นี้ฮะ
โอ้โห
พี่แฟรงค์มาก
พิทรีวิกเตอร์แอดเวิร์ดมา แต่ชื่อไทยเพชร
ไม่รู้เรื่องเลย
เพชรมา แม่เท่มากลูกครึ่งไทยสกอตได้มาแล้ว3ไปต่อบดินทร์ดุก
โอ้โหคนดุกไม่มีหรอครับ
คนไทยนามสกุลดุก
ชื่อเล่นชื่อเล่น
อ๋อเป็นชื่อเล่น
อาจจะเอามาต่อชื่อจริง
เอาบดินทร์ดุกไม่ใช่นะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับคุณบดินทร์ดุก คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ผิดนะครับ
เอ้า ทำไมต้องเรียกดุกบดินทร์อ่ะ
พี่ดุกก็ต้องนามสกุลดุกสิ บดินทร์ดุกดุกไม่ใช่ชื่อเล่นเขานะครับ ลูกเซี่ยวอังกฤษนามสกุลดุก DUKE ดุก
โอ้โห
โอ้โห
พี่
ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่บดินทร์ดุกเนี่ยกับหนูเนี่ยสนิทกันมาก
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นนามสกุล
หนูยังคิดว่า
ดุกนี่คือชื่อเล่นใช่ไหม
เห็นไหม
คิดว่าดุกเป็นชื่อเล่น
ใช่เพราะว่าจิ๊บเรียกพี่เขาว่าพี่ดุกบดินทร์
ดุกบดินทร์ตลอด
ดุกบดินทร์ตลอดไม่เคยเรียกบดินทร์ดุก
เรียกแบบฝรั่งไงเรียกนามสกุลขึ้นมาก่อนแต่ไม่รู้นึกว่าชื่อเล่น ใช่ไหม
อ้าวเหรอ
เสร็จเลย
ปกติเรียกพี่ดุกตลอดเลยนะไม่เคยเรียกพี่บดินทร์เลยนะ
ต่อไปเจสันยัง ใช่ครับ
ใช่
ไทยออสเตรเลียนะครับ
ไปไกลแล้ว
แอนนี่บรูค
ไม่ใช่
ถูกต้องไม่ใช่
น้องที่อายุไม่ได้นามสกุลบุ๊ก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับแอนนี่บรูคตั้งแต่เกิดชื่อรุ่งนภาแก้วไซหานนะฮะบรูคนี่เป็นนามสกุลคุณพ่อเอามาใช้เป็นชื่อในวงการปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโอ้อะไรเนี่ยอ่านยากมาเลยนชยาธนัทธิตาภานี่นะครับ แอนนาริส
แอนนาริส
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
แอนนาแฮมบราวริสครับแต่แฮมบราวริสเนี่ยอาจจะยาวก็เลยเอาลิสแล้วกันชื่อเป็นวงการนะตัดให้สั้นจำง่ายๆแมทธิวดีน เลือกไปแล้ว
แล้วก็ไม่เลือก
นรถไม่เอาก็ตามไป
ครับ
ผิดต้องเลือกครับแมทธิวพอล
จำไปจนวันตายแล้ว แล้วก็พี่ประดิษฐ์ดุ๊กด้วยครับ
โอ้ยเต็ม
คนอะไรนามสกุลดุ๊ก
ขอบคุณคุณสุกี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกๆ
ผมว่าพี่หมิวเคยเล่นช่อง5
ใช่ไหม งั้นแม่ก็ไม่เอา
คุณแม่คิดเร็วแล้วกัน
แม่เป็นคนแบบนี้แหละยิ่งอยู่ใกล้คนหล่อแล้วแม่ยิ่งอ่อนไปเลยหมด